คุณรู้จัก LINK ไหม และคุณเคยเห็นโลโก้แบบนี้ที่ไหน มาหาคำตอบในคลิปนี้ค่ะ
LINK เป็นแบรนด์สินค้าและอุปกรณ์ network คุณภาพสูงจากสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันมีส่วนแบ่งการตลาดในประเทศไทยมากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสินค้าตัวอื่นๆ ข้อสำคัญอย่างยิ่ง ผลิตภัณฑ์ LINK รับประกัน สามสิบ ปี นานกว่าทุกผลิตภัณฑ์ครับ ก็ดูจากโลโก้ของ LINK คือ Link for the Perfect Cabling and Networking เพราะฉะนั้น LINK เองเนี่ยขายทั้งสายสัญญาณ อุปกรณ์ network และตู้ สิบเก้า นิ้วใส่อุปกรณ์ network ถ้าเกิดจะตั้งเป็นสโลแกนที่เรียกกันชัดๆก็คือ LINK ครบเครื่องเรื่องสายสัญญาณ ผลิตภัณฑ์ LINK ใช้มาตรฐานอเมริกาเป็นหลัก ข้อสำคัญคือ LINK ครบเครื่องเรื่องสายสัญญาณ สามารถจะตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ในทุกๆประเภท อีกประการหนึ่งคือ LINK รับประกัน สามสิบ ปี ถ้าเทียบกับผลิตภัณฑ์อื่นแล้วก็น่าจะเรียกว่าของ LINK รับประกันนานกว่าผลิตภัณฑ์อื่น นั่นแสดงว่าสินค้า LINK เป็นสินค้าที่มีคุณภาพและกล้ารับประกันที่ยาวนานกว่าคนอื่นครับ ด้วยปฏิญญา สาม ข้อของบริษัทอินเตอร์ลิ้งค์ได้แก่ หนึ่ง สินค้าคุณภาพ สอง ราคาถูกกว่า และ สาม คือบริการที่ดีกว่า ทำให้ผลิตภัณฑ์สินค้าของ LINK ครองใจลูกค้ามานานกว่า สามสิบ ปีครับ
ถ้าคุณนะคะต้องการสั่งซื้อสินค้าของ LINK เนี่ยคุณสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 หนึ่ง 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 นะหรือว่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดียของทาง Interlink นะเพียงเท่านี้นะคุณก็จะสามารถสอบถามข้อมูล และสั่งซื้อสินค้าได้แล้วค่ะ